Active English เป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษมาตรฐานยุโรป CEFR ในระดับประถมศึกษาที่เน้นพัฒนาทักษะการฟัง พูด อ่าน และเขียน ตลอดจนการออกเสียงที่ถูกต้อง เพื่อให้น้องๆ เก่งภาษาอังกฤษทั้งในห้องสอบ ห้องเรียน และในชีวิตประจำวัน ระบบการเรียนที่อยู่ในรูปแบบกิจกรรมการฝึกภาษาอังกฤษ ประกอบกับคุณครูจะใช้ภาษาอังกฤษในการสอนเป็นหลักทำให้น้องๆ ได้ฝึกทักษะภาษาอังกฤษ ทั้งทักษะการฟังพูดอ่านเขียนได้อย่างครบถ้วน ครบวงจร จนรู้สึกว่าการใช้ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวัน Active English เป็นหลักสูตรเดียวในประเทศไทยในปัจจุบัน ที่มีการใช้สื่อ Interactive Multimedia ในการประกอบการเรียนการสอนแบบครบวงจรทำให้นักเรียนรู้สึกสนุกกับการเรียนและการใช้ภาษาอังกฤษ